น้ำพริก ปลานิล น้ำพริกปลานิลนะคะ นี่ บวบ นี่นะคะ น้ำพริกปลานิล ก่อนจะไปตำน้ำพริก ย่าก็พามาต้มผักก่อนนะคะ ต้มผักไว้จิ้มน้ำพริกเนาะ อันนี้ก็จะมีถั่ว มีกะหล่ำนะคะ อันนี้ก็จะคั่วพริกนะคะ คั่วพริกหอมกระเทียม เพื่อทำน้ำพริก ปลานิลหรือว่าป่นปลานิล อันนี้ก็จะต้มมะระ ต้มยอดมะระไว้กินกับป่นปลานะ ปลานิล น้ำพริกปลานิล น้ำต้มปลา ใส่สักหน่อย โอเค อืม น้ำผักต้ม แล้วก็จะมีผัดบวบ นี่นะคะ น้ำพริกปลานิล เราก็ผัด อีกหนึ่งเมนูก็จะมาผัดบวบใส่ไข่นะคะ ผัดบวบนะคะผัดบวบ ใส่ไข่ อุ้ย อืม ใส่บวบ
อืม อืม และคราวนี้เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย รสดี แค่นี้พอนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ แล้วคราวนี้ก็ ซอสหอยนางรม พอ ซอสปรุงรสฝาเขียว นิดหน่อย ถ้าน้ำมันแห้งเราก็สามารถเติมได้นะคะ นะ ถ้าน้ำมันแห้งอย่างนี้เราก็เติมอีกสักหน่อย เพราะว่าบวบมันจะไม่สุก ถ้าเราเติมเยอะทีเดียว ตักใส่จานเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยได้เลยนะคะ อืม
เสร็จแล้วนะคะ เมนูบ้านๆอาหารบ้านๆง่ายๆ คือน้ำพริกปลาทูผักต้ม แล้วก็ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ